พลังเสียงขั้นเทพค่ะ น้องต้นข้าวรับงาน 3 งานรวดภายในวันเดียว แต่ที่น่าประหลาดใจก็คือ เสียงยังเป๊ะทุกโน้ตเลยค่ะ ทำได้ยังไงคะลูก เก่งเกินคนไปแล้วนะคะเนี่ย
วอนมนต์ขลังเส้นทางสองสี่ ดึงอายคนดีหวนคืนมาทวนความจำ สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ แทบบาทยาโม แต่เล็กจนโต เห็นยา ตระหง่า เสียงครวญเพลงบรรเลงร้องลั่น พี่เอ่ยปากชมสามพรานว่าเป็นเมืองแคว้นแดนสุขี
สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะคะ แม่ ยกนิ้วให้เลยคือเก่งมากจริงๆเลยค่ะ แม่หนูน้อย อายุเพียงแค่ 13 เอง แต่ว่าโอ้โห นับวันนะน้องต้นข้าวยิ่งโดดเด่นขึ้นทุกวันเลย บนเวทีนะน้องนอกจากจะร้องเพลงดีร้องเพลงเพราะแล้วอะทักษะการพูดคุยกับ FC Entertain ต่างๆ โอ้โห พวกคุณคือ รออีกหน่อย อีกไม่กี่ปีนะ น้องอาจจะบอกว่ามีงานโชว์รายการโชว์อะเพราะว่าน้องสามารถเป็นพิธีกรที่ดีได้เลยค่ะ ไหวพริบน้องนี่ดีมากๆ แล้วก็การพูดคุยรู้กาลเทศะรู้ว่าคุยกับใครได้ประมาณไหน แล้วแต่ละอย่างที่น้องมาเล่าให้ฟัง มันมีแต่ความน่ารักอะ่ะแล้วฟ้าก็เชื่อว่า FC เองก็นอกจากไปฟังเพลงแล้วอยากจะฟังเรื่องเล่าของน้องต้นข้าวด้วยใช่ไหมล่ะ ว่าน้องน่ะจะมีอะไรมาเล่าจะมีอะไรมาพูดคุยกับ FC บ้าง มันคือเสน่ห์ทุกคนเหมือนกับร้านอาหารนั่นแหละ นอกจากอาหารจะอร่อยแล้ว ถ้าเกิดว่ามีเสียงเพลงเบาๆ หรือมีการ entertain เงี้ย มันก็ทำให้คนที่ไปนั่งทานอาหารน่ะ โอ้โห อยากจะไปอีก ไปแล้วอยากไปซ้ำ แล้วก็มีการบอกต่อด้วย น้องต้นข้าวก็เหมือนกันค่ะ นอกจากน้องจะร้องเพลงเพราะแล้วอ่ะ น้องยัง entertain คนดูในเรื่องการพูดจาการเอาใจใส่ โอ้โห พวกคุณไม่รู้จะอวยยังไง คือมันเป็นแต่สิ่งที่ดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ แต่ละวันเนี่ยน้องต้นข้าวก็สร้างความประหลาดใจให้จริงๆ นอกจากเพลงแต่ละเพลงที่น้องนำมาร้องอ่ะ เป็นเพลงที่ต่อให้บางครั้งจะมีซ้ำกันอ่ะ แต่การซ้ำกันมันอีกรสชาติหนึ่ง เพราะว่าน้องร้องสดไงทุกคน ถึงแม้ว่าจะเป็นเมื่อวันก่อนก็เพลงเนี้ยวันนี้ก็ร้องเพลงเดิมอ่ะ ความเหมือนได้แตกต่างตรงที่น้องร้องสดไง มันมีความแปลกใหม่ อย่างเวลาเรากินอาหารเราอยากกินส้มตำเนี่ยเห็นไหมคะบางคนกินส้มตำได้ทุกวันแต่มันเป็นส้มตำที่ทำใหม่ดังนั้นมันก็คือรสชาติใหม่เพลงของน้องต้นข้าวก็เช่นเดียวกันค่ะต่อให้เป็นเพลงที่ซ้ำๆหรือถ้าเกิดว่าวันหนึ่งน้องมีเพลงของตัวเอง เปิดแล้วเปิดอีกฟังแล้วฟังอีกก็ได้เพราะอะไรเพราะว่าน้องเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะและก็มีเสน่ห์จริงๆ แต่เสน่ห์ของการร้องสดมันจะมีมากกว่าการที่เราฟังใน MV ไงเพราะว่าตรงนั้นมันจะมีอะไรที่ ร้องสดมาเลยเสียงสดๆทักษะสดๆมาเลยคือ real time ทุกคนถ้าเกิดว่าคนที่ร้องดีนะรอดแน่นอนแล้วก็ดังด้วย แต่หลายๆคนทำไมไม่กล้าที่จะร้องสดก็เพราะว่าเวลาร้องสดมันไม่มีใครมานั่งแต่งเสียงให้คุณไงพลาดแล้วก็พลาดเลยหรือถ้าคนที่พลังเสียงไม่ดีจริงๆร้องไม่ดีจริงๆร้องสดไม่ได้ จบเลยค่ะเอาเหมือนอย่างฟ้าเนี่ยให้ไปร้องเพลงสิคะโอ้โหร้องเพลงชาติก็ยังผิดคีย์เลยแต่น้องต้นข้าวพวกคุณโอ้โหแบบน้องเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆไม่รู้จะพูดยังไงน้องเกิดมาเพื่อที่จะร้องเพลงขับกล่อมให้แฟนๆและที่มากขึ้นกว่านั้นก็คือน้องเกิดมาเพื่อที่จะแบบ ปลุกเพลงในตำนานหรือปลุกเพลงกระแสของวงการเพลงลูกทุ่งเลยก็ว่าได้ เพราะว่าในอนาคตน้องต้นข้าวก็จะมีเพลงของตัวเองเพิ่มมาเรื่อยๆถูกไหมเพลงของน้องต้นข้าวเพลงแรกก็รออีกนิดค่ะใกล้จะคลอดแล้วและน้องก็จะมีมาเรื่อยๆวันหนึ่งน้องก็จะมีเพลงของตัวเองเยอะแยะมากมาย แต่สิ่งที่นอกเหนือจากนั้นคือน้องเกิดมาเพื่อปลุกกระแสเพลงลูกทุ่งให้กลับมากระพืออีกครั้งหนึ่ง หลายๆคนแหละที่เป็นนักร้องลูกทุ่งไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ของน้องต้นข้าวหรือน้องๆที่กำลังแบบเจนใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยหลายๆคนเป็นคนที่แบบร้องเพลงดีร้องเพลงเพราะแต่ใครจะมีพลังในการที่จะปลุกกระแสมากกว่ากันนั่นแหละค่ะใครที่มีพลังมากก็จะเหมือนเป็นผู้นำในการปลุกคนที่มีพลังน้อยกว่าก็คือมาเสริมกันเพื่อที่จะให้วงการเพลงลูกทุ่งเนี่ยมันเป็นที่มีกระแสแล้วก็โด่งดังกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเห็นไหมคะว่าน้องต้นข้าวไม่ได้ เข้ามาแค่ปลุกกระแสเพลงลูกทุ่งแต่เพลงเก่าๆอ่ะตอนนี้อ่ะแฟนๆของน้องต้นข้าวอ่ะ คือเอาง่ายๆแฟนๆเพลงลูกทุ่งยุคเก่าๆอ่ะพอได้เข้ามาฟังน้องต้นข้าวอ่ะมันไม่ได้เป็นไปตามกระแสไงที่แบบโอ๊ยคนนี้ร้องดีแต่จริงๆแล้วร้องไม่ดีแต่ถ้าใครที่เข้ามาฟังน้องต้นข้าวแล้วพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าน้องร้องดีแล้วก็ร้องเพราะ มากๆเลย และยิ่งได้ฟังเพลงเก่าๆที่น้องแบบว่า นำกลับมาร้องใหม่อ่ะ ทำให้หลายๆคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของเพลงรุ่นโบราณอ่ะจะมีความรู้สึกเหมือนฉันย้อนเวลากลับไปเมื่อตอนนั้นแล้วแต่ว่าช่วงอายุของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันบางคนในเพลงในช่วงของแม่ผึ้งเนี่ยบางคนอาจจะ20กว่า30กว่าหรือ10กว่าก็แล้วแต่ แต่ว่าพอน้องนำมาร้องแล้วทำให้หลายๆคนย้อนวัยกลับไปด้วยอย่างน้อยๆนะครั้งหนึ่งในชีวิตช่วงบั้นปลายก็ได้ได้ย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งเหมือนแม่ผึ้งมาร้องให้ฟังอยู่บนเวทีซึ่งน้องต้นข้าวเองก็เป็นตัวแทนให้กับนักร้องในตำนานหลายๆท่านเลย ไม่ใช่แค่ของแม่ผึ้งนะน้องอ่ะสามารถนำเพลงของหลายๆท่านเลยครูบาอาจารย์อ่ะนำมาร้องบนเวทีก็ทำให้คนแบบหลงไหลกันจริงๆ แต่พลังเสียงของน้องต้นข้าวพวกคุณ น้องกินอะไรเป็นอาหารคะเนี่ยถึงได้แบบว่าเสียงของน้องไม่ตกเลยอ่ะเสียงยัง คือเวทีสุดท้ายอ่ะเวทีที่3อ่ะปานว่าน้องเพิ่งจะเริ่มไปทำการแสดงเหมือนกับว่าน้องอ่ะมีงานงานเดียวอ่ะแต่ทั้ง3งานคือใช้พลังเสียงเต็มที่ไม่มีการเปิดแผ่นอ่ะร้องสดๆเลย บางเพลงบางเวทีอ่ะน้องก็แบบว่าร้องโดยไม่มีดนตรีถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ร้องเยอะแยะมากมายแต่เราฟังพลังเสียงของน้องเลยยิ่งไม่มีดนตรียิ่งฟังชัดอ่ะเพราะว่าปกติมีดนตรีอ่ะดนตรีจะเข้ามาช่วยทำให้บรรยากาศของเพลงมันน่าฟังมันชวนให้แบบเราหลงไหลไปเนาะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีดนตรีโชว์สดๆเนี่ยคนนั้นต้อง skill การร้องเพลงที่ขั้นเทพจริงๆถึงจะสะกดคนฟังให้แบบว่าโอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอร้องดีขนาดนี้เลยเหรอซึ่งน้องต้นข้าวเป็นแบบนั้นค่ะเสียงเธอขั้นเทพจริงๆ3งานแต่ เป๊ะทุกตัวโน้ตจริงๆยกนิ้วให้เลยค่ะแล้วคุณล่ะคะคิดเห็นยังไงกันบ้างเขียนมาเล่าให้ฟังกันหน่อย